Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับโดย EP นี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย ZTE นะฮะนั่นก็คือ ZTE nubia Neo 2 5G นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือตัวนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับไป เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมสำหรับ ZTE nubia Neo 2 5G นะฮะมือถือ gaming รุ่นสานต่อจาก nubia Neo นะครับมารอบนี้นะผมดีไซน์ยังคงเดิมนะครับแต่ฝาหลังนะผมเปลี่ยนลวดลายให้ดูเป็น gaming phone มากขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่สเปคของตัวเครื่องกันเลยฮะสำหรับขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยในสเปคนะครับไม่ได้ระบุมานะครับว่าผมว่าตัวเครื่องเนี่ยหนาเท่าไหร่แล้วก็มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวเครื่องนะผมรองรับซิมแบบ Dual SIM นะครับผมแล้วก็รองรับเครือข่ายแบบ 5G นอกจากนี้นะผมด้านข้างของตัวเครื่องเนี่ยยังมี Pressure Sensitive Zone นะครับหรือ Duo Gaming Shoulder Sticker นั่นเองนะครับมาดูต่อที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ nubia Neo 2 5G นะฮะจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.72 นิ้ว เป็นหน้าจอ IPS LCD นะฮะมาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ความคมชัดระดับ Full HD+ ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ 392 ppi นะครับตัวเครื่องรันบนระบบปฏิบัติการ Android 14 ส่วนชิปเซ็ตนะผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ Unisoc T820 นะฮะบนสถาปัตยกรรมระดับ 6 นาโนเมตร CPU Octa Core นะฮะ CPU จะเป็นของ Mali G57 นะฮะ ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้สำหรับหน่วยความจำภายในของตัวเครื่องนะฮะมีให้เลือกขนาดเดียวโดย RAM นะผมจะให้มาที่8 GB ROM นะครับผมจะให้มาอยู่ที่ 256 GB ROM นะผมจะเป็นแบบ UFS 3.1 นอกจากนี้นะผมยังสามารถเพิ่ม RAM นะครับผมผ่าน Dynamic RAM นะฮะซึ่งสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 20 GB นะครับมาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องหลังของ nubia Neo 2 5G นะฮะจะให้กล้องหลังทั้งหมด 2 ตัวแบบ Dual Camera โดยความละเอียดของเลนส์หลักนะผมจะอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 1.8 รองรับระบบ PDAF นะครับส่วนเลนส์นะผมจะเป็นเลนส์ Depth นะฮะความละเอียดจะอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.4 กล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับสำหรับกล้องหน้านะผมในสเปคไม่ได้บอกมานะครับผมว่าให้กล้องหน้าความละเอียดไม่เท่าไหร่นะครับแต่กล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับสำหรับลำโพงนะครับผมเป็นลำโพงคู่นะฮะรองรับเสียงแบบสเตอริโอจูนเสียงโดย DTS:X Ultra นะครับตัวเครื่องเนี่ยยังคงมีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มาให้สำหรับ Wi-Fi นะผมจะรองรับ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ Wi-Fi 5 GHz Bluetooth ไม่ได้บอกเวอร์ชันมานะครับพอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะผมจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง ส่วนแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะฮะรองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์สำหรับสีที่เปิดตัวนะผมมี 3 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Grey Silver แล้วก็ Yellow นะฮะสำหรับตอนนี้นะผมยังไม่มีข้อมูลของราคาหลุดออกมานะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ nubia Neo 2 5G นะฮะสำหรับมือถือรุ่นนี้จะเข้าไทยหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย